สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม Rtee Channel ได้เมนูนี่ครับพี่น้องตำกุ้งสดครับตำกุ้งสดตัวใหญ่ๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าครับพุ่นนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยครับผมกะตำมารสจัดจ้านเนาะพี่น้องครบเครื่องครบรสคือเก่าครับผม ส่วนผักเขามื้อนี้ก็เก็บขึ้นมาจากสวนพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวขนาดครับ อันนี้ผักขาวทองพี่น้อง อันนี้ นี่ครับ ดอกกวางตุ้งพี่น้อง แล้วก็ อันนี้สะระแหน่ ฝั่งนี้สิเป็นสลัด โหระพาพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นหมูยอพี่น้อง หมูยอห่อใบตองครับ อันนี้ใหญ่เลยพี่น้อง อืมพี่น้องแซ่บด้วยเนี่ย อืม แซ่บครับผม มาครับ ใส่น้ำกันเลยครับ ตำกุ้งสดแซ่บๆเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมสุดยอดอีหลีครับผม อืมผักก็หอมดีพี่น้องเอ้ย ตำมาแบบ รสจัดๆเลยครับ อืม ขอท่าครับ หอม หอมดีขนาดนี้โหระพา อืมสุดยอดพี่น้องนะ ช่วงนี้ผักกำลังใหญ่กำลังงามครับผม ฝนกำลังตกมาห้วยโอ้ย ผักฟัดงามขึ้นดีขนาดครับ อืม แซ่บสุอันสุแนวพี่น้องมื้อนี้ หมูยอก็แซ่บ อันห่อใบตองใหญ่ๆบ้านเขาอะพี่น้อง อยู่เกาหลีก็มีขายคือกันครับ แต่อยู่เกาหลีได้ก้อนใหญ่กว่าบ้านเขาหลายเติบเด้อ นี่พี่น้อง อื้อหือ ตัวใหญ่แซ่บคักกุ้งเลย อื้อหือ หอมหินขึ้นดังเลยพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่เต็มๆคำดีขนาดครับ แซ่บมื้อนี้ ย่อมือขึ้นมาต่ำแต่โต๊ะพี่น้อง โต๊ะมันยาวพอครับ เวลาเอามือขึ้นมามัน ถือตัวสามสี่รอบแล้วมันนี่ อืม เออ ครับพี่น้อง อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูตำกุ้งสดเฮากับเบิดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าครับ ผักเก็บขึ้นมาจากสวนกับ มันสิเป็นกินนั่นดีพี่น้อง นี่ครับ กลิ่นมันสิแฮงกว่าเฮาไปซื้ออยู่ตลาดมาเนาะก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นเพราะหยังเนาะใส่ปุ๋ยดีฮื้อจั่งใดนี่ล่ะก็ครับผมมื้อนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆพี่น้องได้เบิ่งต่อไปนะครับเนาะส่วนมื้ออื่นมื้อหน้าคลิปอื่นคลิปหน้าสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่งก็ติดตามกันนะครับมื้อนี้ขอลาไปเพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ